หลังจากที่องค์กรของเราได้รับการรับรองระบบแล้วเราจะต้องทำยังไงต่อ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องในรอบระหว่างปีเราจะต้องทำยังไงบ้างคะ แล้วถ้าเกิดระบบมีการ up version เราจะต้องทำยังไง สำหรับเรื่องนี้คลิปนี้เปิ้ลมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเปิ้ลหรือพาพักนะคะ กับช่อง Patonggo Family รู้ระบบ ISO ง่ายๆ สไตล์สาวโรงงาน by เปิ้ลนะคะ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ใบรับรองระบบคุณภาพ ISO อะค่ะ หรือ ที่เราเรียกว่าใบ Certificate นะคะ ก็จะมีอายุประมาณ 3 ปีค่ะ ถ้าองค์กรของเรานะคะ ต้องการที่จะพัฒนาและก็ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็จะต้องยื่นเรื่องไปที่ CB ค่ะ หน่วยงานที่เราขอรับรองระบบครั้งแรกค่ะ ให้เขาเข้ามาตรวจสอบนะคะ เพื่อที่จะต่ออายุใบอนุญาตค่ะ โดยในรอบนี้นะคะ เขาก็จะเน้นในเรื่องของ ผลการดำเนินงานค่ะ ว่ามีความต่อเนื่องไหมนะคะ มีการพัฒนาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องไหมนะคะ อย่างเช่นเปิ้ลยกตัวอย่างอย่างเช่น บันทึกนะคะ บันทึกของแต่ละฝ่ายแต่ละแผนกค่ะ เขาก็จะมาดูว่ามีการบันทึกอย่างต่อเนื่องไหมนะคะ ไม่ใช่ว่า มีบันทึกตั้งแต่เดือน 1 จนถึงเดือน 3 นะคะ แต่เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 นี่หายเลยโผล่ทีเดือน 7 อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ หรือไม่เขาก็จะมาดูว่า มีการประเมินผู้ขายผู้ให้บริการตามรอบไหม มีการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าไหม มีการประเมินความเสี่ยง SWOT องค์กร หรือว่าประเมินความเสี่ยงกระบวนการทำงานตามความถี่ที่กำหนดหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีการตรวจประเมินภายในตามแผนงานไหม ผลการแก้ไขเป็นยังไงนะคะ มีการประชุมทบทวนโดยฝ่ายบริหารตามแผนงานไหม ประมาณนี้นะคะ ที่เขาจะมาดูผลการดำเนินงานนะคะ ว่าเรามีการปรับปรุงและก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ถ้าผลการตรวจสอบนะคะ ผ่านนะคะ รอบนี้ก็คือทาง CB เขาก็จะต่อใบอนุญาตให้เราอีก 3 ปีนะคะ โดยรอบการตรวจเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นรอบ Recertificate ค่ะ เป็นรอบต่ออายุใบอนุญาตนะคะ แต่เพื่อนๆ มันยังไม่จบเท่านี้ค่ะ มันก็จะมีในรอบของการตรวจในรอบปีด้วยนะคะ ที่เขาภาษาระบบหรือว่าคำศัพท์ระบบเขาจะเรียกว่าเป็นรอบ Surveillance Audit นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 รอบค่ะ ก็คือรอบแรกนะคะ จะเป็นปีที่ 1 ค่ะ หลังจากที่เราได้รับการรับรองระบบแล้วนะคะ ก็เขาจะเรียกว่าเป็นรอบ Surveillance 1 นะคะ เป็นรอบ เหมือนกับเป็นการตรวจติดตามผลการดำเนินงานเพื่อรักษาสถานะของใบรับรองนะคะ แล้วก็พอปีที่ 2 ค่ะ เขาก็จะเรียกว่ารอบ Surveillance 2 นะคะ แล้วก็ปีที่ 3 ค่ะ เป็นรอบต่อใบอนุญาตนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นรอบ Recertificate ค่ะ ซึ่งทั้ง 2 รอบนะคะ รอบ Surveillance 1 แล้วก็รอบ Surveillance 2 เนี่ย ทาง CB เนี่ยเขาก็จะไม่ตรวจเราครบทุกข้อกำหนดเหมือนรอบ Recertificate นะคะ เขาก็จะตรวจเราแบบอย่างเช่นถ้าเป็นรอบ Surveillance 1เนี่ย อันนี้เป็นยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ เขาก็อาจจะมาตรวจข้อ 4 จนถึงข้อ 7 นะคะ ส่วนรอบ Surveillance 2เนี่ยเขาก็อาจจะมาตรวจข้อ 8 จนถึงข้อ 10 นะคะ แล้วก็ในรอบ Recertificate ค่ะ เป็นรอบต่ออายุใบอนุญาต อันนี้เขาก็จะมาตรวจเราครบทุกข้อกำหนดเลยนะคะ แล้วก็พอต่อมานะคะ ถ้าเกิดว่าระบบมีการ up version เราจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ไม่ยากค่ะ เพราะถ้าเราขอการรับรองระบบครั้งแรกมาแล้วก็ไม่ยากเลย ก็ขั้นตอนในการทำก็เหมือนกันกับการขอรับรองระบบครั้งแรกเลยค่ะ ก็คือเราก็ต้องไปอบรมข้อกำหนดที่มีการเปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ ว่าเขา up version มาเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะ มาประยุกต์ให้สอดคล้องกับในองค์กรของเรานะคะ อาจจะมีการแก้ไข procedure ขั้นตอนการดำเนินงาน work in วิธีการปฏิบัติงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้สอดคล้องกับข้อกำหนดที่มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆที่สำคัญเลยนะคะ เวลาที่ระบบมีการ up version ใหม่เนี่ย เราจะต้องทำกระบวนการทั้งหมดเนี้ยให้เสร็จภายใน 3 ปีหลังจากที่มีการประกาศ up version ของระบบนะคะ สรุปง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า องค์กรของเราได้รับการรับรองระบบแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำนะคะ ก็จะมี 4 ข้อค่ะ คือ 1 ค่ะทำอย่างต่อเนื่องนะคะ 2 ค่ะ ทุกๆ 1 ปีนะคะ ก็จะต้องให้ CB เข้ามาตรวจค่ะ เขาจะเรียกว่ารอบ Surveillance Audit นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 รอบนะคะ ก็คือ Surveillance 1 กับ Surveillance 2 นะคะ 3 ค่ะ ทุก 3 ปีนะคะ เราต้องให้ CB เข้ามาตรวจ Audit เรานะคะ เพื่อเป็นการต่ออายุใบรับรองค่ะ แล้วข้อที่ 4 นะคะ ถ้าเกิดว่าระบบมีการ up version ใหม่นะคะ เราต้องทำกระบวนการทั้งหมดให้จบหลังจากที่เขามีการประกาศ up version แล้วนะคะ เป็นไงคะเปิ้ลก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เปิ้ลก็หวังว่าให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะมาทำเกี่ยวกับข้อกำหนดของระบบคุณภาพ ISO 9001 เวอร์ชัน2015 ในแต่ละหัวข้อกำหนดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์ความรู้กันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย